สารคดีชุดโลกร้อนกับประเทศไทยนะครับวันนี้เราไปติดตามปัญหาของยุงลายซึ่งเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกมีรายงานวิจัยนะครับว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจะส่งผลต่อวงจรชีวิตยุงลาย นี่คือยุงลายบ้านที่เพิ่งเป็นตัวเต็มวัยในห้องเพาะเลี้ยงไม่นานกำลังดูดเลือดเจ้าหน้าที่เลี้ยงแมลงของกลุ่มกีฏวิทยาทางการแพทย์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขจนเลือดเต็มก้นของยุงตัวนี้ ประเทศไทยมียุงลายมากกว่าร้อยชนิดแต่ที่เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกมีสองชนิดคือยุงลายบ้านและยุงลายสวน วงจรชีวิตของยุงลายประกอบด้วยระยะต่างๆสี่ระยะ คือระยะไข่ระยะตัวอ่อนหรือลูกน้ำ ระยะดักแด้หรือตัวกลางวัยหรือตัวโม่ง และระยะตัวเต็มวัยหรือตัวยุงโดยใช้ระยะเวลาราว เจ็ดถึงสิบ วันจากไข่เป็นตัวยุง ดอกเตอร์จิตติจันแสงนักวิทยาศาสตร์กลุ่มกีฏวิทยาทางการแพทย์สถาบันวิจัยสาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งศึกษาการเฝ้าระวังยุงลายและการหาพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไข้เลือดออกโดยใช้ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์และการสำรวจข้อมูลระยะไกลระบุว่า อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นส่งผลต่อวงจรชีวิตยุงลายอย่างมีนัยสำคัญ
เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ก็ทำให้ระยะการเจริญเติบโตเนี่ยเร็วขึ้น เช่นจากเดิมเนี่ย จะมีระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน ก็จะลดถึงลงเหลือแค่ เจ็ด วันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือระยะฟักตัวของเชื้อไวรัสเดงกีนะครับในตัวยุง ลายเพศเมียตัวเต็มวัย เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ระยะฟักตัวก็จะลดลง เช่นจากเดิม ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะครับ ก็จะลดเหลือแค่ เจ็ด วันนะครับ ยุงลายตัวนี้ก็จะพร้อมที่จะ นำโรค ตลอดอายุไขก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือน
รายงานสถานการณ์โรคไข้เลือดออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคระบุว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมามีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสมรวม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย โดยจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วณช่วงเวลาเดียวกันร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ หรือราว สองจุดห้า เท่า ประชาชนทั่วไปสามารถช่วยเฝ้าระวังและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายได้ด้วยการหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์เก็บน้ำในบ้านเรือนไม่ให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยลดโลกร้อน ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดความเสี่ยงของความรุนแรงการระบาดของไข้เลือดออกในอนาคตได้ พักสักครู่ครับกลับมา